วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้นะคะมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะมาทำคลิปให้ว่าในหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรจะให้ชีวิตของเรางดงามนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่เนาะก็ เปิดพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะเพื่อนๆนะนำคำทำนายดีๆนะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็ รบกวนนะคะ ขอแรงใจเนาะจากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกด support แม่หมอแหม่มด้วยนะคะ กด subscribe นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นให้กับ ช่องแม่หมอแหม่มด้วย แหม่มจะได้มานั่งอ่านไพ่มอบพลังงานดีๆนะคะ สิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆไปนำไปปรับใช้เนาะ ถือว่าเป็นการฮิวใจกันนะคะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆก่อน อืม ทำงานหนักหรือเปล่าคะเพื่อนๆ หาเวลาฮิวใจบ้างนะ ฟังคลิปนี้เดี๋ยวช่วยฮิวใจให้เนาะ โอเค อ่า นะคะ ใบแรกเป็น สิบไม้เท้า มาต่อด้วยคิงถือถ้วยนะคะ The Devil แล้วก็สามไม้เท้านะคะ The Star อ่ะดูกันก่อนตอนนี้เหมือนกับว่าเพื่อนๆอาจจะอ่ะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานยุ่งแบกรับ งานนู้นงานนี้อาจจะไม่ได้มีการทำงานแค่ทางเดียวแต่ทำนู่นนี่ไปด้วยถ้ามองนะคะก็คือขยันนั่นแหละ ขยันหรือว่ามีความรับผิดชอบที่สูงอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยหรือว่าเรามีภาระหน้าที่เนาะที่ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถส่งเสีย คนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยงานหนักงานเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ความสามารถนั้นให้ระดับสิบเลย นะมีความสามารถ มีเอ่อถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงแรง การใช้ เอ่อเขาเรียกว่าความสามารถนะคะความรู้ ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ อย่างนี้จะประสบความสำเร็จนะถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเรียนนะคะสำหรับเอ่อเพื่อนๆที่ยังศึกษาเรียนรู้อยู่หรือว่าต้องการเรียนรู้ทักษะอะไรต่างๆเพิ่มเติมเนี่ย ก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ อาจจะต้องพัฒนาตัวเอง คือมันหนักหน่อยอ่ะ มันเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามีพอมีคน support ไหม มีนะคะ สามไม้เท้าคือมีคน support แต่ว่าจะ support จากการเห็นความสามารถของเพื่อนๆนะคะ หรือว่าด้วยความที่เพื่อนๆเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนั่นแหละ ก็เลยมีแรงสนับสนุนดี อืม แรง support นี้นะคะ มาได้ทั้งจากเพื่อนร่วมงาน คนที่ทำงานเจ้านายนะคะ หรือว่าบริวาร ครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะ คนรักอย่างนี้ก็ได้ด้วยเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังเรื่องสุขภาพบ้างนะ ก็คือคอบ่าไหล่หลังขานะคะ ความเครียดอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันมีเข้ามาบ้างเนาะ เอ่อ คิงถือครับ อาจจะต้องให้เวลากับตัวเองในการฮีลใจในการพักผ่อนนะคะ ในการฟังเรื่องราวดีๆ ไปพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ไปพูดคุยกับกัลยาณมิตร หรือว่าหาข้อคิดข้อธรรม ข้อสติเตือนใจอะไรต่างๆ มาฟังบ้าง เพราะว่าตัวเพื่อนๆเองอ่ะ อ่า คิงถือคัพเนี่ย เขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ จิตใจดีมีเมตตามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นใครที่แบบว่ามาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำเนี่ยให้แบบเต็มร้อยเต็มที่เลย แต่ว่าจะค่อนข้างจะไม่ค่อยปรึกษาใครในเรื่องส่วนตัวของตัวเอง ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจเนาะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการแบบว่า เอ่อ ไม่อยากรบกวนอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่ขี้เกรงใจอ่ะนะคะ แต่ว่าก็ควรจะมีบ้างนะเพื่อนๆนะ บอกกล่าวบ้างกับคนใกล้ชิดเรานะคะ คนที่เป็นกัลยาณมิตรเรา หรือว่าเป็นคนรักอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่า The Star มาบ่งบอกถึงความโดดเด่นของเพื่อนๆอยู่นะ ความโดดเด่นการฉายแสง เขาเรียกว่าการมีออร่าจับเนาะ อาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ งานใหม่ๆ โซเชียล สื่อออนไลน์ อันนี้สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าได้รับการตอบรับอะค่ะ ที่ค่อนข้างจะดี อืม เพื่อนๆอาจจะเน้นหนักไปการทำงานคนเดียว แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่ามีคน support ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอะ ถ้าทำงานเป็นทีมอะ ยังพอได้นะคะ พอได้หรือมีหุ้นส่วนอะไรเงี้ย พอได้แต่ว่าเขาจะเป็นแรงหนุนมากกว่านะคะ เป็นลักษณะนั้น อ่ะ มาดูไพ่ขึ้น The อ่า The Devil ด้วย The Devil เนี่ยมันหมายถึง อ่า คู่บุญคู่กรรมกันเนาะ ก็อาจจะได้เจอเจอกับ คนเก่า คนรักเก่า คนที่เคยอยู่ในอดีต นะคะ อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นโสดอยู่อะ The Star คือจริงๆเป็นโสดอะมีพลังอยู่แล้ว มีพลังในตัวเองนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาเนี่ย ก็ควรที่จะต้องพิจารณา นะคะ ดูให้ดีก่อนเนาะ ดูให้ดี คิดให้ดี คิดให้รอบคอบ โดยเฉพาะคนเก่า คนที่เคยทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ อันนี้ต้องดูให้มากๆนะคะ หรือว่า อืม ใครถ้าเป็นคนใหม่เข้ามา ก็อยากจะให้พิจารณาก่อน เพราะว่าคนนี้เขาจะออกเดวิลหน่อยนะเพื่อนๆ เขาอาจจะมาแบบว่า เอ่อ แบบกิเลสอะ เนาะ มี รักโลภโกรธหลงเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เป็น คนที่มีอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะ โกหกหลอกลวงเนี้ย การ มีเขาเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยค่ะ อัตตาตัวตนหรือว่าคำพูดอย่างเงี้ยที่แบบว่าอาจจะโผงผางไม่ค่อยรักษาน้ำใจ อันนี้คือต้องระวังนะคะ หรือว่ามีคู่อยู่แล้วเป็นลักษณะเนี้ยก็คงต้องพูดคุยกันเนาะ เพราะว่า มันมีเรื่องของความ เห็นแก่เห็นแก่ตัวเองอะเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้ามองว่าเป็นคู่กัน มันก็มองได้แหละเพื่อนๆ The Devil อะ เพราะว่าเขาก็เนี่ยโซ่ คล้องกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องของคู่ได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราค่อยๆคิดพิจารณา มันก็จะเป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะ แล้วก็อ่ะมันจะมีแบบถ้าเกิดว่าเข้าไปเจอคนที่แรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้หลักการ พิจารณานิ่งก่อนนะคะ ดู ความนิ่งนี่ก็สงบความสยบความเคลื่อนไหวได้อะนะคะ เราต้องนิ่งที่ใจเราก่อนว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าจะเตือนให้เพื่อนๆระวัง คงให้ระวังเรื่องของ คนที่ไม่น่ารัก มิจฉาชีพ อะไรพวกนี้ค่ะ ที่อาจจะเข้ามาแบบว่าจากออนไลน์ไหม อะไรอย่างนี้ หรือว่าเจอกันซึ่งซึ่งหน้าก็ได้แหละ แต่เพียงแต่ว่า หรือติดต่อผ่านโซเชียลมาเนี้ย อาจจะทางนี้ทางนั้นก็ดูให้ดีก่อนนะคะ แต่ว่า อืม ถ้าเกิดว่า เราพิจารณาดีอ่ะ ใครก็หลอกเราไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆเนาะ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องหยุดคิดก่อนวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่า ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าเป็นโสดอะไรเงี้ย ก็จะสามารถดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้นะ มันมีเศร้ามีเหงาบ้างไหม มีแต่ว่าจัดการได้ดูแลได้นะคะ ก็ ฮีลใจตัวเองได้นั่นแหละ มีความหวังอะไรตั้งหวังอะไรไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าการเจ็บไข้ไม่ได้ป่วยไม่สบายอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสหายนะ เจอหมอดีเจอ อ่าการรักษาดี แล้วก็วิธีการถ้าเกิดเครียดนะคะเพื่อนๆ วิธีการที่ดีคือออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง นะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติท่ามกลางสายน้ำสายลมแสงแดดนะคะ หรือว่า ท้องฟ้าภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะออกมาอาบลมห่มฟ้าบ้างนะคะชีวิตเราจะได้มีพลังที่ดีนะ อืม เพื่อนๆอาจจะทำถ้าเกิดว่าในกรณีในกรณีว่าถ้าเพื่อนๆทำงานที่เกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็น งานสีเทาๆหน่อยหรือว่า ทำงานไม่เป็นเวลาอย่างคนอื่นเขาอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น ทำงานที่ ต้องเข้ากะกลางคืน นะเปิดร้านอาหารตอนยามค่ำคืนอย่างเงี้ยหรือว่างานด้านโหราศาสตร์งานด้านแพทย์หมอพยาบาลนะคะ สายบำบัด อย่างเงี้ย คือหรือว่าจัดออแกไนซ์แต่จะไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นสีดำนะ ทำมูลนิธิต่างๆนะคะขายลอตเตอรี่อย่างนี้นะ หรือว่า งานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ เปิดผับเปิดบาร์คาราโอเกะ อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกเนาะก็อ่านตามหน้าไพ่ว่ามันหนักมันเหนื่อยไหมมันก็หนักแต่ว่ามันก็มีโอกาสเติบโตไปได้ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็อาจจะเปิดช่องทางเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นการมองโซเชียลอะไรอย่างนี้นะคือ บางทีเราอาจจะ อ่ะอย่างอย่างเช่นว่าทำงานที่จะต้องเข้ากะ เนี่ยอย่างบางทีอยู่ห้องฉุกเฉินแพทย์พยาบาลหมอผ่าตัด อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือเราก็เลี่ยงเวลาไม่ได้อะเนาะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าต้องมีการบริหารจัดการเวลาถึงคราวพักก็ต้องพัก ถึงคราวหยุดก็ต้องหยุดอ่ะอย่างถ้าเกิดว่า อ่าเป็น สายแบบ ดูแล คนไข้ดูแลคน ดูแลสัตว์เลี้ยงสรรพสัตว์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าหนักนะคะรู้สึกว่าหนักรู้สึกว่าเหนื่อยอธิบายแบบบางทีคนไข้มาอย่างเงี้ยเราก็อธิบายแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำๆอยู่อย่างนั้นค่ะก็อาจจะเปิดช่องช่องทางโซเชียล เพื่ออธิบายให้ความรู้เนาะให้ความรู้ทำงานที่สร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้กับผู้อื่น อย่างเงี้ยค่ะเรานึกถึงผลประโยชน์กับผู้อื่นด้วยอ่ะนอกจากเราจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะก็ยังสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกจำนวนมากมายเลยนะคะเพื่อนๆก็ คือมันหนักแต่ว่ามันรู้วิธีว่าจะจะเขาเรียกว่า จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรผ่อนหนักให้เป็นเบาอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเพื่อนๆเกี่ยวข้องได้นะกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะอ่าราศีมังกร แล้วก็ราศีกุมได้ด้วยเนาะแต่เดี๋ยวถ้าเปิดไพ่ใบต่อๆไปแหม่มก็จะอ่านพลังงานให้กับเพื่อนๆไปด้วยนะคะว่าตรงกับราศีใดวันใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะธาตุอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า ทำอย่างไรเนาะชีวิตของเราจะงดงามนะก็มีเกริ่นๆบอกไปบ้างแล้วล่ะนะ โอเคห้าดาบค่ะ เจ็ดดาบ เก้าเหรียญ สองเหรียญ แล้วก็สเตรนนะคะ ทำอย่างไรให้ชีวิตของเรางดงามหนึ่ง วางความ หงุดหงิดความไม่ไม่ลงรอยความไม่เข้าใจคือจริงๆนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีใครมาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราเองบางทีเราเลี่ยงได้นะ เราเลี่ยงได้ค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นว่าเรา เราเดินออกมาจากปัญหาก่อนเรา ไม่ค่อยชอบทะเลาะอะ เนาะ คือเราเป็นคิงถือคัพอะเราใครมาทะเลาะมาหาเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบส่วนใครนินทาว่าร้ายให้หลังอย่างเงี้ยคือเอาแอบไปนินทาลับหลังอะไรก็แล้วแต่นะคะพูดไม่ดีใส่อะไรเงี้ย อันเนี้ย เราห้ามปากเขาไม่ได้อะเพื่อนๆนะเราห้ามเขาไม่ได้เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้ววางตรงนั้นซะค่ะ เรามามาโฟกัสที่ใจเราดีกว่าคือ ต่อให้เขามาว่าเราต่อหน้า ถ้าเกิดว่าเราไม่รับอะ ก็ให้เขาร้อนของเขาอยู่อย่างนั้นดีกว่าเนาะเราก็มาพัฒนาตัวเองมาอยู่กับตัวเองดีกว่าเนี่ยนะคะคือบางทีอะสิ่งใดเกิดขึ้นอะ มันไม่สำคัญไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทุกข์หรือสุขนะคะมันไม่สำคัญเท่าเรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกกับสิ่งนั้นอย่างไรเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกนี่แหละ มันมีผลกระทบต่อต่อตัวเราต่อใจเรามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพื่อนๆแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเราที่เราเอาไป มีต่อเหตุการณ์นั้นน่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีคนมาต่อว่าเรา นินทาลับหลังเราแล้วเรายอมไม่ได้เราก็ฟาดใส่เลยอย่างเงี้ยค่ะ คือ ผลต่อความรู้สึกของเรามันเป็นอย่างไรล่ะ เราเราต้องมาดูตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแล้วมันก็ทุกข์อย่างเงี้ยคือฟาดกันไป แบบ ทำร้ายกันไปกันมามันก็มีแต่จะทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดแบบใช้สติอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ยอมคนนะเพื่อนๆแต่มันมี หลายวิธีอะค่ะที่เราจะทำอย่างไรที่จะเป็นการ บอกกล่าวหรือว่าสอนคนคนนี้ให้เขาอะ รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันไม่ดีคือก่อนอื่นมันต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆว่า เอ่อถ้าเราไม่มีดีเขาก็ไม่นินทา ถ้าเราไม่มีอะไรเหนือกว่า เขาไม่มาเสียเวลาทะเลาะ เขาไม่มีไม่มีเวลามานั่งเสียแบบว่า เออทำไมเราต้องอิจฉาคนนี้นะ ทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรเหนือกว่าเขาอะ เขาไม่ทำหรอกค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราอะรู้สึกว่าอะอะไรอธิบายได้เราอธิบาย แต่ถ้าอธิบายไปแล้วยากที่จะฟัง ก็ไม่ต้องอธิบายนะไม่ต้องอธิบายปล่อยไปนะปล่อยไปเลย เดี๋ยวก็ผ่านไปเองอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่กับโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องงดบ้างเว้นบ้างนะคะโซเชียลมันทำให้เราเห็นอะไรเยอะมากไปนะคะแล้วก็เปรียบเทียบโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือว่าเกิดการอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไปโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีเราเราเสียใจเศร้าใจกับอะไรอยู่ แทนที่เราจะได้แก้ไขกับแค่เรื่องตรงนั้น แต่พอเราไปดูโซเชียลมันมันน้อยตรงที่ว่าเออทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นนะทำไมเราไม่เป็นอย่างเขานะทำไมเราไม่แบบไม่มั่งมีหรือว่าสวยอย่างเขาหล่ออย่างเขาสุขสบายอย่างเขาทานอาหารได้อย่างที่เขาทานอะไรเงี้ยคือจริงๆก็ไม่มีใครเอาด้านมืดของตัวเองออกมาโฟกัสเท่าไหร่หรอกนะคะ หรือว่าถ้าเราไปฟังด้านมืดเราก็นอยอีกแหละอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าก็หยุดบ้างนะคะ social detox บ้างก็ดีนะเพื่อนๆคืองดเว้นจากจากการส่องการดูการเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยไถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์อันนี้เราสามารถที่จะอยู่กับโซเชียลได้นะคะ อย่างเช่นว่าฟังพอดแคสต์ฟังเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆที่จะมาพัฒนาตัวเอง อันนี้คือเราทำได้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะส่งผลดีต่อเราส่งผลในเรื่องของความมั่นคงให้กับตัวเราด้วยนะคะในเรื่องของเก้าเหรียญเก้าเหรียญถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนโสดนะก็เป็นคนโสดที่มีความสุขมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองจับเงินจับทองนะคะมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีเกณฑ์มีแววด้วยได้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองได้เป็นเศรษฐีนีอะนะแต่ก็ไม่แนะนำเรื่องที่ว่าแบบมีแล้วอวดอย่างเงี้ยคือมีแล้วต้องเงียบมีแล้วต้องต้องนิ่งนะคะมีเรามี support ตัวเราเราก็นิ่งไว้นะไม่ต้องออกไปเพราะว่าถ้าบอกกล่าวปุ๊บไม่แน่นะมีคนหยิบคนยืมมิจฉาชีพจ้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีแล้วเราก็มีความสุขในตามรูปแบบของเราก็ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายไปให้กับผู้อื่นบ้างเราก็ดูตามความเหมาะสมอย่างเช่นการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะสร้างคุณงามความดีหรือว่าให้กับคนในครอบครัวของเราคนที่มีพระคุณกับเราอันนี้ก็ได้นะคะเขาบอกว่าต่อให้เรามีอย่างไรแต่ว่าเราก็ต้องบริหารจัดการการเงินนะคะให้ดีนะเพราะว่าบางทีมันก็มีรายจ่ายเข้ามาพอสมควรอะไรที่เป็นความหนักแน่นไม่ต้องจ่ายก็เก็บเอาไว้ดีกว่านะแต่อะไรแบบว่า ควรจะจ่ายสำคัญอันนี้ไม่ว่ากันนะคะเช่นการไปโปะมีเงินเข้ามาปุ๊บเราอาจจะไปโปะบ้านโปะรถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันหมดหนี้ก้อนนี้ไปหรือว่าเบาบางลงอันนี้ทำได้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการลงทุนที่ใช้เงินต้องพักเบรกไว้ก่อนยังไม่ต้องทำตรงนั้นแต่ถ้าเกิดลงทุนโดยใช้ความสามารถ นะคะใช้สติปัญญาในช่องทางที่ไม่ได้กระทบเรื่องตัวเงินมากนักอันนี้สามารถที่จะทำได้นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกนะว่าให้เพื่อนๆนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งหากต้องดูแลปกครองบริวารก็ให้ใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการดูแลแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้หลักเหตุผลนะคะมีทั้งพระเดชพระคุณเนี่ยบริวารจะเชื่อฟังดีนะคะจะหนุนนำด้วยนะคะหรือว่าคนอาจจะไม่ได้คนที่อยู่ในที่ทำงานแต่ว่า เป็น บริวารที่อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยก็ได้ค่ะนะเขาก็จะยอมแต่ว่าเราก็ต้องใช้หลักที่ว่ามีการยืดหยุ่นนะเพื่อนๆนะอย่าแข็งอย่างเดียวนะคะเห็นไหมว่าไพ่สเตรนเขาแข็งแกร่งก็จริงแต่เขามีความอ่อนโยนนะคะและความอ่อนโยนของเขาอะ ถึงขั้นว่าความปีเมตตาของเขาอะค่ะราชสีห์ก็ยังสยบเลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะทำงานอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับความมั่นคงในทุกรูปแบบเลยนะคะการเงินการธนาคารบัญชีไฟแนนซ์เนาะหุ้นนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการแปรรูปการเกษตร อย่างนี้นะ อืม งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบ นะคะบัญชี บริหารงานบริหารต่างๆนะคะมีโอกาส ก็ ยังคงยังคงอยู่ได้นะแต่ก็อยากให้เพิ่มช่องทางนะเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้นะถ้าศึกษาข้อมูลอะไรดีนะคะโซเชียลก็เป็นช่องทางที่ดีแต่ว่าแรกแรกเริ่มเนี่ยปรึกษาได้นะคะคนที่ไว้ใจแต่เราไม่ต้องแบบว่า บอกกล่าวแบบ แบบเขาเรียกว่า เปิดเผยมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคนหมั่นไส้ก็มีอยู่นะคะอืมก็ค่อยๆทำของเราไปอย่างนั้นจะดีกว่าแล้วก็ จะเจออะไรก็แล้วแต่นะคะจิตใจให้นิ่งไว้ยังคงรักษาความมีเมตตานะคะความดีงามที่เรามีนะคะความโอบอ้อมอารีคำพูดที่งดงามวาจาที่ดีอย่างเงี้ยเอาไว้นะรักษาตรงนี้ไว้นะคะ ถ้ามันมีเศร้ามีเหงา มีแบบว่า เอ่อน้อยๆบ้างเนาะบางครั้งนะคะก็หาเวลานะคะไป ฮีลใจตัวเองนะเพื่อนๆด้วยการอย่างที่บอกนะคะไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะอยู่กับสิ่งแวดล้อมดีๆหรือบางทีแค่เราเดินไปสวนสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเราดูต้นไม้ใบหญ้านกกระรอกอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเราก็มีความสุขแล้วบางทีนะเพื่อนๆแค่เราไปนั่งอยู่ในที่ที่นิ่งๆอ่ะที่ที่สงบอ่ะแล้วเราได้ฟังเสียงลมเนาะเสียงใบไม้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าได้เห็นกระรอกวิ่งไล่กัน ผีเสื้อบินตอมดอกไม้อะไรเงี้ยคือมันมีความสุขมากนะเพื่อนๆหรือว่าออกไป ตากแดดบ้างนะในช่วงเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยแดดเย็นๆอย่างเงี้ยมันก็ให้พลังงานที่ดีกับเรานะเพื่อนๆนะ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะคำแนะนำจากไพ่ต่อนะ สองดาบค่ะ อ่าคิงถือไม้เท้าอัศวินถือถ้วยสามถ้วย แล้วก็เดอะฟูการให้อิสระกับตัวเองเนาะการเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นอะไรที่เคยลังเลนะคะไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรประมาณอย่างนี้นะก็มีโอกาสได้เห็นหนทางคือยังเชียร์นะคะเพื่อนๆยังเชียร์เรื่องของการทำโซเชียลอยู่เนาะเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นเยอะนะคะเรื่องของโซเชียลนะเรื่องของ อ่าแต่ว่าศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะเพื่อนๆนะโซเชียลก็เป็นเรื่องที่น่าทำอาจจะเพิ่มช่องทาง เนาะเป็นโอกาสที่ดีนะคะพลังงานของเพื่อนเป็นได้ทั้งเพศชายเพศหญิงเป็นได้ทั้ง แอล จี บี ที คิว นะคะ โฟกัสไปที่เรื่องของการงานนะความมั่นคงมีโอกาสค่ะมีโอกาสมั่นคงนะถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะก็โอเคเราก็ได้เป็น เจ้าของธุรกิจแล้วถ้าเกิดทำการงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะไปสู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เห็นไหมมีโอกาสเดินทางเดินทางไปฮิวใจตัวเองเดินทางไปหาเพื่อนไปหากัลยาณมิตรนะคะหรือครอบครัวก็ได้ นะก็ไปร่วมสนุกสนานกับเขาบ้างเช่นอาจจะได้รับ ซอง ไปร่วมงานที่เป็นมงคลนะคะงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการได้เข้าไปร่วมฉลองกับ เพื่อนๆนะคะในโอกาสดีๆหรือตัวเราก็มีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะก็เป็นไปได้ด้วยนะคะถ้านั้นก็ไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะเพื่อนๆ The Fool นะคะ The Fool คือการ ก้าวออกไปให้อิสระภาพกับตัวเอง คือคนโสดก็เยอะเนาะเพื่อนๆเท่าที่มองดูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนมีคู่ก็ยังแนะนำว่าให้หาโอกาสหาเวลาได้มีพื้นที่ของตัวเองบ้างนะคะอยู่กับตัวเองบ้างให้ตัวเองมีอิสระบ้างนะคะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวเนาะ ออกไป พักผ่อนฮิวใจนะหรือว่าเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่รักสัตว์ น้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนี้ไป เกิดแบบไม่ค่อยได้มีเวลามากนักอะไรอย่างนี้นะคะแล้วอยากจะฮิวใจแล้วก็เป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้ อ่ะอาจจะไป คาเฟ่น้องหมาน้องแมวเขาก็มีอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะก็ไป ไปแบบ ไปอยู่กับตรงนั้นให้พลังบวกกับตัวเองอันนี้ก็ได้นะแต่ว่า หรือว่าไป ทำบุญที่เกี่ยวกับ การให้ อาหารซื้ออาหารไปให้น้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เอ่อ ทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเรามีอิสระ นะคะทำอะไรให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายจากความตึงเครียดบ้างเพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าของเพื่อนขึ้นเป็นใบแรกอ่ะมันคือความแบบแบกรับอ่ะแบกรับภาระแบกรับงานแบกรับแบบนู่นนี่นั่นงานโน้นงานนี้งานเยอะงานแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้าง เสริมพลังใจให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็จะถือว่าเป็นวิธีที่ดีเนาะแล้วก็เพื่อนๆนะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะมีโอกาสที่จะได้รับพลังแห่งความสุขโดยเฉพาะถ้ามองนะในเรื่องงาน มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าดีมากนะคะแล้วก็เรื่องการเงินมีโอกาสมั่นคงนะคะมีการเงินที่ดีเนาะแล้วก็จิตใจอะแรกๆอาจจะแบบกระทบอะไรบ้างแหละค่ะแต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้การปล่อยวางนะคะการไม่ยึดมั่นถือมั่นเนาะ การแบบสละ ความ เขาเรียกว่าอะไร ผ่อนคลายได้ก็ผ่อนคลายอย่างเงี้ยอย่าถือแบบว่าความทุกข์เอาไว้ กับตัวเองอย่างเดียวเงี้ยผ่องถ่ายไปให้กับคนอื่นบ้างนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้หมายความว่าเอาทุกข์ไปให้คนอื่นนะแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะเวลาที่ใครมาปรึกษาเราอะเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าใช่ปะ เป็นคนที่แบบว่าเขาเห็นคุณค่าของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกดีนะเวลาที่มีใครปรึกษาเราอะไรเงี้ยเช่นกันค่ะเวลาที่เราไปปรึกษาคนอื่นอย่ามองว่าเราเอาทุกข์ไปให้เขา เขาเองอ่ะก็อาจจะเขาก็จะรู้สึกดีว่าเราอ่ะไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วทำแบบนั้นบ้างนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รับพลังงานดีๆเนาะ อ่ะเกี่ยวข้องกับธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรราศีสิงห์ ได้นะคะแล้วก็ ธาตุไฟบอกไปแล้วธาตุน้ำบอกไปแล้วนะคะธาตุลมก็เด่นอยู่นะนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่านไพ่ให้ก็ถือว่าเป็นการรับพลังงานดีๆนะเพื่อนๆนะอะไรที่งดงามก็นำไปปรับใช้นะคะกับตัวเองนะก็ขออ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะคะในคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะเป็นพลังดีๆให้ต่อกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ